BP Channel นะครับเราจะมาพูดกันถึงฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนนะครับชื่อเต็มตอนนี้ก็คือฟุตบอลมิตซูบิชิอิเล็กทริกอาเซียนคัพนะครับสองพันยี่สิบสี่จะเตะกันช่วงปลายปีนี้นะนะมีการจับสลากแบ่งสายนะครับรอบแบ่งกลุ่มไปแล้วนะเมื่อวันก่อนที่เวียดนามนะครับ มาซาทาระอิชิกุนซือของเราก็ไปเป็นสักขีพยานอยู่ในงานจับสลากครั้งนี้ด้วยนะก็ผลการแบ่งสายออกมาเป็นที่น่าพอใจนะครับเพราะว่า ทีมชาติไทยของเราก็อยู่ในกลุ่มที่เบากว่าอีกสายละอย่างเห็นได้ชัดนะครับอยู่กับมาเลเซีย สิงคโปร์นะครับกัมพูชาแล้วก็ผู้ชนะในรอบเพลย์ออฟระหว่างติมอร์เลสเต กับบรูไนชาติใดชาติหนึ่งนะก็ถือเป็นสายบาที่ที่เบาหน่อยเพราะว่ากลุ่ม B เนี่ยแข่งโป๊กมากกว่านะครับก็มีทั้งเวียดนาม นะ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์นะครับเมียนมาและสปป.ลาวนะครับสายนู้นก็ต้องมาว่าถึงไทยเราละ ก็ดูตามเนื้อบ้านเนี่ยผมคิดว่าไทยเราคงจะ เอาชนะแล้วก็เป็นแชมป์กลุ่มในกลุ่ม A ได้ไม่ยากนะครับจากนั้นเข้าเป็นที่หนึ่งแล้วความยากจะอยู่ในรอบรองชนะเลิศครับ ก็จะไปเจอกับเวียดนามหรืออินโดนีเซียขึ้นอยู่ว่าคู่นี้เนี่ยใคร จะเป็นที่หนึ่งที่สองนะประมาณนี้เพราะว่าทีมอื่นเนี่ยคงอยู่นอกสายตาแหละสายนู้นนะครับ ก็ต้องดูแล้วครับว่า เราจะเจอใครผมว่าเจอชั่วโมงนี้นะเจอเวียดนามเบากว่านะครับเพราะอินโดนี่รุ่นยี่สิบสามปีก็เกือบไปโอลิมปิกอะแข็งโป๊กเหมือนกันนะครับ ชุดใหญ่ก็คงไม่แพ้ชุดเล็กนะครับแล้วตอนนี้กำลังฮึกเหิมในอาเซียนนะครับเป็นเป็นงานยากแน่นอนแต่ว่าไทยเราเองเนี่ยขุมกำลังถ้าชุดใหญ่แข็งโป๊กคุมโดยอิชิอินี่ก็ ถือว่าไม่เป็นสองรองใครอ่ะเราคือเบอร์หนึ่งอาเซียนตัวจริงแหละนะครับทั้งระดับโลกแล้วก็ฝีเท้าแต่เพียงแต่กลัวอย่างเดียวครับว่าในช่วงของการขันซึ่ง จะมีขึ้นในช่วงยี่สิบสามพฤศจิกาถึงยี่สิบเอ็ดธันวาหนึ่งเดือนนะ นะ เราจะได้ชุดใหญ่หรือไม่เนื่องจากว่าช่วงกับช่วงของเขาเรียกว่า ไม่ใช่ช่วงฟีฟ่าเดย์ทำให้การขอตัวนักบอลนะครับมาร่วม ทัพเนี่ยค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ ไทยเราถึงแม้ว่าทางมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำประกาศว่าช่วงของอาเซียนคัพเนี่ยเขาจะเว้นว่างไทยลีกนะให้สโมสรปล่อยตัวมาก็จริงแต่ตัวจะดีที่สุดเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่เพราะว่า ช่วงนั้น เอ เอฟ ซี ก็มีการขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเช่นกันนะครับ ซึ่งทีมใหญ่ทั้งบุรีรัมย์ทั้งทรูแบงคอกหรือว่าจะเป็น บี จี ท่าเรือถ้าหลุดเข้าไปเนี่ย ทั้งทั้งหมดจะต้องเก็บตัวไว้เล่นใน เอ ซี แอล ด้วยนะครับตรงนี้เป็นปัญหาอย่างหนึ่งอย่างที่สองคือต่างประเทศคนที่เล่นอยู่ในญี่ปุ่น ในเบลเยียม หรือว่าที่อื่นเนี่ยเขาไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์เช่นกันเพราะนั้นขึ้นอยู่ว่าต้นสังกัดเจนความสำคัญตรงนี้หรือไม่นะครับ สรุปแล้วก็คือเราไม่ต้องกลัวใครครับกลัวตัวเองนี่แหละว่าเราได้ทีมใหญ่มาหรือไม่ตรงนี้นะครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่คิดว่าไทยเรา คงจะ มีวิธีจัดการกับสิ่งเหล่านี้ได้ดีโชคดีครับทีมชาติไทย